สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ แจนจะใช้เป็นไหมอีเกิลธรรมดาเลยนะคะ เป็นสีชมพูเบอร์ 802 นะคะ ขนาด 4 พาย ก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีสายวัดแล้วก็กรรไกรเหมือนเดิมนะคะ เข็มที่สามารถร้อยไหมพรมได้นะคะ เข็มใหญ่แบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มถักนะคะ เบอร์ 4/0 นะคะ
อันดับแรกแจนก็จะเริ่มถักโซ่ก่อนเลยนะคะ ทั้งหมด 120 โซ่ค่ะ ได้ความยาวประมาณ 29 นิ้วนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากจะปรับเพิ่มหรือลดขนาดตามขนาดหน้าอกตัวเองก็สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนโซ่ได้เลยนะคะ ลองวัดกับอกตัวเองดูได้เลยค่ะ120 โซ่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเริ่มถักลาย F กันค่ะ การถัก F ก็คือการพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็จะแทงลงไปตรงโซ่หลักที่4นะคะ นับไปเลยค่ะ 4 โซ่เนาะ แล้วก็แทงหัวเข็มลงไปในโซ่หลักที่4นะคะ ควักไหมขึ้นมา จะได้3ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าการถัก F นะคะ อย่างในภาพนี้ก็จะได้เป็น 2F เนาะ เป็น2หลักแล้วนะคะ เราก็จะถักลาย F แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด 117 หลักค่ะ อันนี้แจนก็ถักได้หลักที่ 117 แล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า1แถวนะคะ ทุกคน เวลาเราจะถักขึ้นแถวถัดไปก็จะพลิกชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ลงหลักถัดไปได้เลยค่ะ ไปอีก 116 F นะคะ รวมกับโซ่ หลักตรงนี้นะคะ เป็นทั้งหมด 117 หลักเนาะ ก็จะถักขึ้นไปทั้งหมด 15 แถวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนับไปด้วยนะคะ ทุกคนขณะถักเราก็ถักไปนับไปนะคะ เราจะได้ไม่พลาดเนาะ อันนี้ก็ครบ2แถวแล้วนะคะ ทุกคนก็ทวนให้อีกครั้งนะคะ พอครบแถวขึ้นแถวถัดไปก็จะพลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3 จากนั้นก็ถัก F นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไปนะคะ อีก 116 F รวมกับโซ่หลักแรกนะคะ ก็จะเป็น 117 หลักค่ะเมื่อเราถักครบ 15 แถวนะคะ ก็จะได้หน้าตาของตัวเสื้อประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้แจนจะถักลายด้านล่างต่อนะคะ ให้เป็นระบายของชายเสื้อด้านล่างนะคะ ตรงเอวเนาะ ก็จะเริ่มจากการถักโซ่นะคะ ขึ้นไป 3 โซ่ค่ะ แล้วก็ถัก F นะคะใกล้ๆกันเลยเป็น2หลักเนาะตรงนี้แล้วก็จะเป็นช่องเว้นไว้นะคะ โดยการจะถักโซ่3โซ่ค่ะ ให้มันเป็นช่องๆนะคะ ทุกคนถ้าสังเกตเห็นในกลับไปดูแพทเทิร์นอีกทีนะคะ แล้วก็เว้นไว้3หลักนะคะ แล้วก็จะถัก F ลงหลักที่4นะคะ แบบนี้เนาะ F 2ครั้งค่ะ แล้วก็ถักโซ่3 แล้วก็ F อีก2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งแถวเลยนะคะทุกคน ก็คือ F 2 โซ่3 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แจนจะถักแบบนี้ทั้งหมด4แถวค่ะ อันนี้ก็จะจบแถวแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ เวลาจะขึ้นแถวใหม่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนพลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ แล้วก็ F อีก1หลักเนาะ ก็จะได้เป็น2หลักแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3ตามด้วย F 2หลักแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยค่ะ จนครบ4แถวเมื่อเราถักจนครบ4แถวแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนน้องก็จะเป็นระบายระบายลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแจนจะถักชายด้านล่างต่อนะคะ เพื่อเก็บขอบเสื้อเนาะให้เป็นระบายโค้งๆ เพิ่มความน่ารักอีกนิดนึงนะคะ ของตัวขอบเสื้อเนาะ โดยการถักระบายนะคะ แจนก็จะถักโซ่ขึ้นไปก่อน1โซ่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็หลักถัดไปถัก X ค่ะ ควักลอดทั้ง2ห่วงค่ะ แล้วก็ตรงที่เป็นระบายช่องๆตรงนี้นะคะ จะถักเป็น F ทั้งหมด 4F ค่ะ 4 หลักด้วยกันนะคะ แล้วก็หลักถัดไปก็ถัก X อีก2หลักเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน ในส่วนของระบายตรงนี้ก็จะเป็นการถัก X 2 แล้วก็สลับกับ F 4 นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบแถวเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้รูปร่างหน้าตาของตัวเสื้อประมาณนี้เนาะ ก็จะมีระบายด้านล่างโค้งๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มถักตรงกลางต่อนะคะ ทุกคนก็คือถักลาย F เหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เป็นแนวขวางเนาะ ก็จะขึ้นโซ่3นะคะ ตรงที่โซ่ใดโซ่หนึ่งนะคะ ที่ริมขอบเสื้อเนาะ แบบนี้นะคะ แทงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะ จากนั้นก็เริ่มถัก F ได้เลยนะคะ ไปทั้งหมด 39 F ค่ะ รวมโซ่ตรงหลักแรกด้วยก็จะเป็นทั้งหมด 40 หลักนะคะ ครบ1แถวเราก็พลิกชิ้นงานขึ้นโซ่3 แล้วก็ถัก F ต่อได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้แจนจะใช้ทั้งหมด3แถวนะคะ โดยการถัก F หมดเลยเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะมาถักเป็นช่องไว้สำหรับร้อยเชือกต่อนะคะ โดยเริ่มจากการขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก F จากนั้นก็เว้นไป3โซ่นะคะ เหมือนกับการถักระบายตรงชายเสื้อด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนก็คือ F2 นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกันเนาะ ก็คือมีช่องให้เราร้อยเชือกนะคะ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาถักเก็บขอบนิดนึงนะคะ โดยแจนจะถัก X นะคะ ก็คือควักไหมธรรมดาเนาะ เพื่อเก็บขอบเสื้อนิดนึงนะคะ ถักเก็บขอบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนหรือว่าใครจะไม่ถักก็ได้นะคะ แต่แจนขอถักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลาย X หมดเลยนะคะ ก็คือการควักไหมธรรมดาเนาะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆจนครบแถวเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่งทุกคนก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น F 3 แถวเนาะ แล้วก็จะมีช่องระบายไว้ให้ร้อยเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดขอบด้วย X อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอถักครบ2ฝั่งแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาถักในส่วนของแขนเสื้อกันต่อนะคะ ทุกคน อันนี้แจนก็มาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่มีเข็มกลัดก็ใช้เป็นไหมพรมแบบนี้ก็ได้นะคะ มาร์กจุดไว้เนาะ อันนี้แจนก็วัดจากอกตัวเองเลยนะคะ เอาที่แบบ ชอบนะคะ ว่าอยากให้สายอยู่ตรงไหน แล้วก็แจนจะถักแยกนะคะ ก็คือถักสายแยกแล้วค่อยเอามาต่อกับตัวเสื้อที่หลังนะคะ ในส่วนของสายเสื้อนะคะ ทุกคนแจนก็จะถักลาย F เหมือนกันนะคะ โดยเริ่มจากการถักโซ่ไปก่อน 7 โซ่นะคะ เมื่อเราได้ 7 โซ่แล้วเราก็จะถัก F ต่อเลยนะคะ คือแจนจะถักเป็นตามขวางขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นลาย F ทั้งหมดเลยเนาะ ก็คือจะเริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก F ลงตรงโซ่หลักที่ 4 นะคะ ก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็แทงเข็มลงตรงหลักที่ 4 นะคะ แล้วก็ปลดทีละ 2 เหมือนเดิมค่ะ เป็นลาย F ก็จะได้ F ทั้งหมด 4F นะคะ รวมโซ่หลักแรกก็จะเป็น 5 หลักเนาะ ถักแบบนี้ขึ้นไปเลยค่ะ ประมาณ 30 แถวนะคะ แจนไม่แน่ใจว่ากี่แถว แต่ว่าวัดความยาวสายได้ 13 นิ้วนะคะ พอถักสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแจนก็จะเหลือไหมตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอามาเย็บต่อกับตัวเสื้อนะคะ เราก็ ทาบกับตรงจุดที่เราต้องการเลยนะคะ ที่เรามาร์กไว้เนาะ ตอนเย็บติดกับตัวเสื้อแจนก็จะเย็บติดกับโซ่ด้านนอกนะคะ โซ่ตัวที่ติดกับสายเสื้อที่สุดนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เย็บปกติเลยค่ะทุกคน ไม่ได้มีทริคอะไรนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้แน่นแล้วก็เนียนที่สุดในแบบของตัวเองก็ได้นะคะ พอเย็บเสร็จนะคะ พลิกชิ้นงานขึ้นมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแจนก็จะ เย็บย้ำอีกรอบนะคะ เพื่อให้แน่นเนาะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไหมเนาะ เวลาเก็บไหมแจนก็จะ เย็บร้อยเข้ากับขอบเสื้อแบบนี้เลยนะคะ สัก2รอบเนาะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง2สายเลยนะคะ ทุกคนทั้ง2ฝั่งเนาะ แล้วก็พอเย็บตัวเสื้อ ตัวแขนแบบนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแจนจะ ถักเก็บขอบอีกรอบนึงนะคะ โดยการถัก X นะคะ ก็คือควักธรรมดาเหมือนเดิมเนาะ รอบๆตัวเสื้อด้านบนนะคะ ก็คือถักไล่ด้านบนมาเลย แล้วก็ ถักติดกับตัวแขนเสื้อด้วยนะคะ ส่วนของเชือกนะคะ แจนก็จะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 8 ในการถักนะคะ แล้วก็ใช้ไหมขนาด 4 พาย 3 เส้นแบบนี้นะคะ ถักรวบไปเลย แล้วก็ตอนก่อนถักก็เว้นไว้นิดนึงนะคะ ไว้สำหรับผูกกับพู่เนาะทุกคน ก็ถักโซ่ปกติเลยนะคะ รวบทั้ง 3 เส้นแบบนี้นะคะ แจนถักความยาวประมาณ 50 นิ้วนะคะ ทุกคนเผื่อไว้เนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ลองถักแล้วก็วัดดูก็ได้นะคะ ว่าได้ความยาวที่เราต้องการอย่างนะคะ ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมเว้นตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อผูกกับตัวพู่นะคะ พู่ห้อยเนาะ แล้วก็เราก็ร้อยเข้ากับเสื้อเลยค่ะ ร้อยอย่างง่ายเลยนะคะ แจนร้อยเหมือนกับการร้อยเชือกรองเท้าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นผูกโบประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแจนก็จะทำพู่ต่อข้างล่างนะคะ การทำพู่ก็คือ จะใช้เป็นแกนทิชชู่ก็ได้นะคะ ในการม้วนเนาะ แต่อันนี้แจนไม่มีนะคะ ก็เลยใช้มือเอานะคะ ก็พันแบบนี้ไปเรื่อยๆสัก10กว่ารอบนะคะ เอา จนกว่าจะได้ขนาดที่เราพอใจนะคะ ทุกคน อันนี้แจนพันไปประมาณ 14 รอบนะคะ ทีนี้ก็เอาไปผูกกับสายที่เราเหลือไว้ได้เลยนะคะ ทุกคน ก็คือร้อยเข้าไปตรงช่องตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกปกติได้เลยค่ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ เป็นเงื่อนตายไปเลยเนาะ แล้วก็พันส่วนของหัวแบบนี้นะคะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้แน่นที่สุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาเข็มเนี่ยค่ะร้อยไหม เข้าไปใน ส่วนของที่เราพันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จัดแต่งทรงน้องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งอะไรนิดนึงนะคะ ให้เป็นผู้เท่าๆกันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ